สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ กลับมาพบข่าวที่น่าสนใจครับ เผยรายละเอียด Samsung Galaxy Note 9 ดีไซน์ไม่แตกต่างไปจากเดิม ปรับเรื่องกล้องให้เหมือน S9 และเพิ่มแบตอีกประมาณ 3 เดือนครับ ที่ครบรอบกำหนดการเปิดตัวของ Samsung Galaxy Note ซึ่งในปีนี้จะมาในชื่อ Galaxy Note 9 เหมือนกับ Galaxy S9 และการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะน้อยเหมือนกับ Galaxy S9 ด้วย เนื่องจาก Twitter นะฮะของ Universal จากประเทศจีนนะฮะได้เผยภาพ render ภาพสมาร์ทโฟนที่เผยว่าเป็น Galaxy Note 9 ซึ่งมองดูแล้วข้างหน้ามีดีไซน์เหมือนกับ Galaxy Note 8 แบบเป๊ะๆ ซึ่งก็เหมือนกับตอนที่เปิดตัว Galaxy S9 ที่ด้านหน้าคล้ายกับ Galaxy S8 นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่ปรับเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดก็คือ Galaxy S9 ปรับเรื่องกล้องที่สามารถปรับรูรับแสงอัตโนมัติ f 1.5 ถึง f 2.4 ใช้ชิปประมวลผลใหม่ Exynos 9820 เปลี่ยนลำโพงขับเสียงเป็นแบบสเตอริโอจาก AKG เพิ่มแบตเตอรี่เป็น 3,850 มิลลิแอมป์และปรับเปลี่ยนตำแหน่งของกล้องและเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือให้เป็นแนวนอนเหมือนกับ Galaxy S9 นั่นเอง ซึ่งอีกไม่นานเราจะได้เห็นข่าวหลุดหรือภาพหลุดออกมาเยอะกว่านี้นะฮะ ยังไงทีมงานจะรีบนำมาบอก กด Subscribe SPECPHONE TV ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ